เมธทรยศฉันกับลูก คนที่เคยบอกว่าอยากสร้างครอบครัวกับฉัน เขากลับทำลายมันด้วยมือของเขาเอง
ถ้าเขาทำกับคุณแบบนั้น ทำไมคุณถึงไม่ฟ้องหย่าแต่เลือกที่จะฟ้องชู้ครับ
สัปดาห์นี้ผมน่าจะกลับได้ก็ช่วงสายๆวันเสาร์เลยบัว พอดีผมมีงานติดพันกับท่านผู้ว่า
อ๋อค่ะ
เมธคะ
ใครเหรอคะ
พอดีเลขาท่านผู้ว่ามาจ้ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ บัวคือว่าอย่างนี้พอดีที่เรา plan จะไปเที่ยวกันนะวันพรุ่งนี้ผม มีงานด่วนเข้ามาจริงๆ ผมก็เลยคิดว่าให้บัวกับลูกไปกันเองดีกว่า เฮ้ยบัวอย่าทำแบบนี้
ไหนคุณบอกว่าคุณคุยรู้เรื่องแล้วไง คุยอะไร
นี่ครับบัว
ตัวเดียวคุยอะไร คุยเรื่องหย่ากับเธอไง หน้าด้าน
อย่านะบัว
ได้ยังไงมาว่าฉันฮะ
บัวผมบอกว่าอย่าไงพอแล้ว
ลากมันออกไป เอามันออกไป
เมธทรยศฉันกับลูก เขาเคยเป็นคนที่ฉันรักแล้วก็ไว้ใจมากที่สุด แต่สุดท้าย คนที่เคยบอกว่าอยากสร้างครอบครัวกับฉัน เขากลับทำลายมันด้วยมือของเขาเอง
ถ้าเขาทำกับคุณแบบนั้น ทำไมคุณถึงไม่ฟ้องหย่าแต่เลือกที่จะฟ้องชู้ครับ
ลูกชายฉันรักเขามากค่ะ ลูกชายฉันรักพ่อมาก เขาเป็นฮีโร่ของลูก ถ้าลูกรู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ ลูกคงจะผิดหวังแล้วก็เสียใจมาก ฉันปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ค่ะ แต่ฉันรู้นะคะ ว่ามันไม่ใช่ความผิดของผู้หญิงคนนี้คนเดียว แต่ฉันต้องรักษา ฉันต้องรักษาครอบครัวของฉันให้ได้เพื่อลูก ฉันก็เลยต้องทำให้ผู้หญิงคนนี้ออกไปจากชีวิตของสามีฉันค่ะ
โอเคครับ แล้วหลังจากวันที่คุณเข้าไปงานแต่งงานของสามีคุณกับจำเลย เกิดอะไรขึ้นอีกครับ
หลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน เขาก็กลับมาหาฉันที่บ้าน ตอนแรกฉันก็คิดว่าเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจ แต่
หน้าโรงเรียนลูกรถติดมากไหม
นั่นมันใช่ปัญหาใหญ่ในชีวิตของบัวตอนนี้ไหม มันเกิดอะไรขึ้นแม่
อย่าถามเลย ถามไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
งั้นแม่จะมาทำไมอ่ะ
บัว เซ็นใบหย่าแล้วก็เอาเงินก้อนนี้ไปนะ